เดี๋ยวเรามาดูลำโพงกันครับ โอ้โห ลำโพงเก่าขนาดนี้จะใช้ได้ไหมเนี่ย ถ้าเพื่อนๆมีลำโพงเก่าๆแบบนี้ครับ อย่าเพิ่งทิ้งครับ เราสามารถทำให้ดังได้ด้วยแอมจิ๋วปรับโทนขั้นเทพตัวนี้ครับผม ใช้ได้ครับผม ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่แอมจิ๋วและบลูทูธขั้นเทพนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเราจะมาทำให้ ลำโพงเก่าๆนะครับ เสียงดังขึ้นมาได้นะฮะโดยใช้แอมจิ๋วปรับโทนตัวนี้นะครับ ซึ่งพอดีไปเจอลำโพงมานะครับ เป็นลำโพงของคุณพ่อนะครับ เป็นลำโพงโซนี่นะครับ รุ่นเก่านะฮะ ก็เปิดดูครับเก่าเหลือเกินนะครับ ดอกนี่ ขอบนี่เสื่อมไปแล้วครับยุบเข้าไปนะครับผม ก็เป็นตู้โซนี่นะครับ3ทางนะครับ รุ่น เป็น SS นะครับ D302 นะครับผม ก็ตัวนี้ครับเป็น Made in Japan ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะ มาดูกันครับว่าลำโพงเก่าๆแบบนี้ยังใช้ได้อยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อสายลำโพงกันเลยครับ ครับพื้นฐานการต่อสายลำโพงก็ต่อให้ถูกนะครับ แดงคือบวกนะครับดำคือลบนะฮะ นี่ครับผมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบแอมกับตัวนี้กันครับ โอเคครับ หลังจากที่เราต่อสายลำโพงเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ นำไปสายลำโพงอีกด้านที่เหลือครับ มา ต่อเข้าที่แอมจิ๋วนะครับ ซึ่งจะต่อกับที่ part ลำโพง ตรงนี้นะครับ ก็คือ LR นะครับ ลบบวกลบบวกนะครับ ก็ ใส่ให้ตรงกับด้านลำโพงดำแดงเมื่อกี้นะครับ สำคัญมากเลยนะครับ การต่อพื้นฐานนะครับ ไม่งั้นเสียงมันจะกลับเฟสนะครับ เสียงต่ำจะไม่ออกนะฮะ นะครับผมโอเคฮะ เราก็ต่อสายลำโพงเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ขั้นต่อไปก็คือเป็นไฟเลี้ยงครับ เราจะใช้เป็น อะแดปเตอร์นะครับ 24 โวลต์ 5 แอมป์ตัวนี้ครับ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ แนะนำให้เป็น 24 โวลต์นะครับ ก็จะได้การทำงานเสียงที่เต็มนะครับผม ก็ด้านหลังครับเราจะมาอธิบายอีกทีนะฮะตรงนี้นะครับจะเป็นสัญญาณเสียงแบบใช้สายนะครับ AUX in นะครับผม ก็ตรงนี้ก็ลำโพงครับ ตรงนี้ก็เป็นไฟเลี้ยงนะครับ ส่วนด้านหน้าครับ ก็จะเป็นเรื่องของการปรับเสียงนะฮะ ก็เริ่มกันที่ ขวามือครับ เป็นวอลลุ่มนะครับ แล้วก็เป็นปิดเปิดด้วยนะครับ จะเป็นป๊อกแป๊กอย่างนี้ฮะสังเกตไฟมีไฟติดนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ ปรับเสียงครับเบสแหลมนะครับผมตามนี้เลยครับผม ก็เดี๋ยวเรามา test เสียงกันครับ เครื่องนะครับ แอมจิ๋วตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อ2แบบนะครับ เป็นแบบบลูทูธได้ด้วย แล้วก็แบบ AUX input ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะ test กันแบบ ใช้บลูทูธนะครับ ซึ่งบลูทูธตัวนี้จะชื่อ BT วูจือนะครับผมก็คลิกไปเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าลำโพงเก่าๆแบบนี้จะใช้ได้หรือไม่ครับ มาเริ่มกันเลยครับ ใช้ได้ครับผม เสียงดีด้วยนะฮะ ก็ปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ เพิ่มเบสนิดนึงนะฮะ สำหรับท่านที่ฟังจากมือถืออาจจะไม่ได้ยินนะครับ ก็ควรใส่หูฟังหรือต่อเครื่องเสียงนะฮะ
เสน่ห์ลูกทุ่งนั้นมีมนต์ขลัง ยินเสียงขลุ่ยดัง พริ้วลมพัดมาชายทุ่ง เด็กขี่หลังควายผ้าเข้ามาคาดพุง ไฟฟ้านเรืองรุ่งเป็นลูกทุ่งไทย เสน่ห์ลูกทุ่งเย้ายวนอารมณ์ น่าชื่นน่าชม
ครับผมก็สำหรับท่านใดที่มีลำโพงเก่าๆก็อย่าทิ้งนะครับ สามารถใช้แอมป์จิ๋วปรับโทนนี้ทำให้กับลำโพงนั้นคืนชีวิตขึ้นมาได้นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการใช้งานนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้
สูญหาย
ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ชั่วโลกชั่วลาน